อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้จะพาไปลงนะคะ ในส่วนของอ่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องเนาะก็คือจะเป็นนะคะในส่วนของการต่อสู้นะคะกับตัวของอ่าโกเลมน้ำแข็งนะคะ แต่ว่านะคะใครที่ยังลงไม่ผ่านเนาะลองใช้ทีมนี้กันดูได้นะคะก็ทีมนี้เนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะทีมน้ำแข็งซะส่วนใหญ่เนาะเราก็จะมีตัว damage หนึ่งตัวมาช่วยนะคะ ก็คือตัวของโกรชีตแต่ทุกคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยตัว damage ของเราจะยืนไหวหรือเปล่านะคะ อาจจะเห็นนะน้ำตาหิมะจะเป็นตัวที่โดน damage นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซฟก็จะใส่เป็นลดความเสียหายเนาะให้น้องไปนะคะ จากนั้นก็ auto และใช้มือกด skill ไปช่วยด้วยนั่นเองค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีนะคะ การต่อสู้กับโกเลมเนาะตรงนี้นะคะอาจจะช่วยอ่านิ้วนะกดเพิ่มนะทุกคน damage ค่อนข้างเยอะแบบนี้นะคะ บางตัวเนี่ยที่ตายง่ายๆ สามารถใส่ลดความเสียหายล้วนนะคะมาช่วยได้เลยค่ะ ส่วนซอเบนะคะเซฟจะใส่เป็นในส่วนของ cool time นะคะ มาช่วยยิงค่ะ คือถ้าเกิดใส่ cool time แล้วตายก็ใส่เป็นลดความเสียหายได้เหมือนกันนะคะ ของเซฟนี่สลับอยู่สองอย่างนะคะ ก็ผสมกันก็ได้นะคะ นี่ของเซฟตอนแรกนะคะ ใส่ cool time คือมันไวได้ดีมากๆ แต่ไวๆมาเซฟก็จะเปลี่ยนเป็นลดความเสียหายนะคะ เพราะมันจะช่วยได้ดี นี่นะคะ กดนิ้วช่วยเพิ่มเลย โอเค ปึ้ง อันนี้นะคะคือทำ damage ไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็อันนี้เซฟติดมี gemstone ด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือรายการ skill ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อนุกดเพิ่มเนาะ เห็นไหมว่ามันจะพออยู่ทันนะคะ แล้วก็ตัวของเราเนี่ยจะยืนได้นะคะ ประมาณนึงเลยเนาะ เพราะว่ามันมี Snow King นะคะ buff จากตัวของน้ำน้ำตาลหิมะอีกเนาะ แล้วก็ buff จากเยติน้ำแข็งย้อยอีกนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะช่วยเราได้ดีมาก แล้วก็ damage เนี่ยทันแน่นอนนะคะ แต่มันจะทำ damage เรื่อยๆ ขอแค่ให้เราเนี่ยยืนได้ก็พอนะคะ นี่ขอแค่ยืนได้ก็จบแล้วนะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหมคะขอเซฟคือ damage เรื่อยๆเนาะถามว่าเวลาเหลือน้อยไหมเวลาก็เหลือน้อยเหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะพวก buff ต่างๆช่วยได้ดีมากๆเลย buff ลาถึงโชคชะตาเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะทุกคนนี่ นะคะเซฟทำ candy ไว้แค่สิบสาม สิบสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนอกนั้นก็ด่านอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเติมนะคะด่านที่เซฟรู้สึกว่าผ่านยากนะคะหรือว่าใช้ทีมไหนเนาะคือมันสามารถ adapt ทีมได้นะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นลงปกติเนี่ยเอาตัวหน้าสุดเป็นในส่วนของเฟตตูชิเน่ก็ได้นะคะแล้วก็เอาเอ่อเป็นซอเบออกหรือน้ำตาลหิมะออกก็ได้แล้วแต่ว่าด่านไหนเขา fix อะไรนะคะอันนี้มัน fix ในส่วนของเยติเนาะ นะคะเซฟก็เลยจะใส่เป็นประมาณนี้อันนี้คือท็อปปิ้งที่ใช้ค่ะ ช่วงท้ายคลิปนะคะจะมีเป็นแบบด่านอื่นด้วยเนาะเผื่อใครอยากจะดูนะคะว่ามีด่านยังไงบ้างนะคะ อ่ะนะคะน้ำตาลหิมะเนาะมีสองอย่างนะให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเหมือนจะมีทั้งโจมตีล้วนแล้วก็ลดความเสียหายล้วนนะคะที่ใช้เนาะ ของเซฟนะคะคือมันจะมีบางตาที่มันยืนไม่ไหวก็ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะคะถ้าไหนยืนไหวก็อ่ะโจมตีล้วนได้นะคะอันนี้คือเราสามารถเล่นนะคะลองลองปรับให้เข้ากับตัวของทีมได้เลยแต่ถ้าเอายืนง่ายๆชัวร์ๆเดี๋ยวก็เป็นลดความเสียหายล้วนได้นะคะซอเบก็ลดความเสียหายล้วนค่ะเห็นไหมเซฟทำ cool time ไว้ด้วยนะที่จริง cool time ก็ดีเหมือนกันนะคะซอเบรู้สึกว่าถ้าตอนที่เซฟลง cool time ตอนนั้นอ่ะมันไม่ตายนะทุกคนแต่เซฟกลัวมันไม่ชัวร์ก็เลยใส่เป็นลดความเสียหายมานะคะ นี่ ส่วนโกชีก็คือโจมล้วนนะคะ นี่มี cool time ผสมมานิดหนึ่งด้วย อันนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะคือ นี่นะคะราชินีน้ำแข็งนะคะลดความเสียหายล้วนเลยทุกคนอันนี้ล้วนเลยนะคะเพราะว่ามันยืนไม่ไหวของเซฟนะมันน่าจะเป็นเพราะเยติเซฟมันฮิวไม่ทันเนาะมันก็เลยแบบยืนไม่ไหวนะคะก็เลยจะใส่เป็นลดล้วนไปประมาณนี้นอกนั้นก็คือถ้าลงด่านอื่นก็สามารถเอาเซตนี้เนี่ยไป adapt กันได้เลยนะคะอ่าต่อมานะคะถ้าด่านอื่นก็จะมีสลับผลัดเปลี่ยนกันแล้วตัวตัวแท้งนะคะเอามาแทนซอเบหรือน้ำตาลหิมะก็จะเป็นพวกเฟตตูชิเน่นะคะที่เอามาลงนี่แต่เป็นลักษณะแบบนี้เลยทุกอย่างนะคะเป็นโหมดอ่า hard หมดเลยนะคะ โหมดระดับยากหมดเลยนะคะประมาณนี้เลยค่ะสามารถดูกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีมที่เซฟเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็แนะนำนะคะ เซตที่ใช้งานนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อเรื่องเซฟจะใช้เป็นเซตน้ำแข็งนะคะหมดเลย ถ้าอันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยตัว damage ตายง่ายเกินไปแต่ damage เราพอเนี่ยเราใส่เป็นลดความเสียหายล้วนได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย